สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ AKU Phone TV วันนี้เนี่ยแอดมินทีนะครับอยู่กับเกม AFK ARENA นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับฟังก์ชันในเมืองนะครับผมหรือว่าตัวฐานบ้านของเรานะครับเมืองแลนด์ฮอลล์นะครับผมเมืองแลนด์ฮอลล์เนี่ยหลังจากที่เราผ่านด่านนะครับผ่านด่านแรกมาได้เนาะแผนที่โลก หลังจากที่เราผ่านตรงนี้มาได้นะครับ เราก็จะสามารถใช้งานเมืองแลนด์ฮอลล์ได้อย่างเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเมืองแลนด์ฮอลล์เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ จากด้านล่างก่อนเลยนะครับ ตรงส่วนร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เรามาซื้อของต่างๆเนาะใช้พวกไอเทมเพชรกับทองนะครับ รวมถึงอันนี้เป็นร้านค้าปกตินะก็จะมีไอเทมพวก ชุดเกราะเครื่องป้องกันพลังตัวอาวุธนะครับ แล้วก็รวมถึงไอเทมเพิ่มอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ อันนี้แนะนำว่าควรจะต้องซื้อตัวนี้เลยนะครับขุมพลังฮีโร่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ซื้อทุกวันนะครับ มีทุกวันก็ซื้อทุกวันนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้มันแน่นอนนะครับ ในการอัพเลเวลฮีโร่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ร้านค้าก็จะมีตัวร้านค้ากิลนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้า เป็นระบบอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องเข้าอยู่แล้วนะครับ คือตัวกิลนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็พยายามหากิลเข้าให้ได้นะครับผมก็กิลเยอะแยะนะไม่ต้องห่วงหาได้อยู่แล้วนะครับ ร้านค้ากิลเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญกิลนะครับ ซึ่งได้มาจากการที่เราไปล่าบอสในกิลนะครับผมเราก็จะได้มาแล้วก็มาซื้อของได้เลย โอเค ต่อไปนะครับค่ายทหารครับผมตัวนี้เนี่ยค่ายทหารมันจะได้มาจาก การที่เราย่อย พวกฮีโร่สีเขียวนะครับ มันจะได้เหรียญตัวนี้มานะครับเหรียญฮีโร่มานะครับ หรือว่าการเล่นผ่านด่านทำ quest ต่างๆนะครับ ก็อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเก็บ ตัวเหรียญนะครับ เอาไว้ซื้อพวกนี้เป็นหลักนะครับตัวนี้เลย เพราะว่าไอตัวศิลาวิญญาณเนี่ย60 อันเนี่ยมันก็เท่ากับศิลาวิญญาณชั้นยอดนะครับ ก็ มันคุ้มกว่าถ้าจะมานั่งซื้อพวกศิลาหายากอะไรอย่างนี้นะครับ ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ เก็บอดเปรี้ยวไว้กินหวาน ต่อไปนะครับ ร้านค้าเขาวงกตนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เดือนหนึ่งจะเปลี่ยนทีหนึ่งนะ ก็ร้านค้าเขาวงกตก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เน้นไอตัว4ตัวบนไว้ก่อนเลยนะครับ ไอตัวข้างล่างเนี่ย จริงๆ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรีบซื้อเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเปิดได้บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เก็บเข้ามาซื้อนะครับ อย่างน้อยเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวฮิลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เชมิล่านะครับ ซึ่งเป็นตัว damage dealer ที่ ใช้งานได้ตั้งแต่ต้นเกมยันปลายเกมเลยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับมาดูรถลากนะครับ รถลากสมซ่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเกมนี้ดีอย่างนึงก็คือระบบที่เราสามารถที่จะ reset ตัวละครนะครับทำให้ของต่างๆเนี่ยกลับคืนมาหาเราได้ไม่ว่า EXP หรือว่า ตัวค่าพลังไอ้พวกเนี่ยฮะเดี๋ยวกด reset ดูเนี่ยพวกค่าพลังของ EXP Hero นะครับแล้วก็รวมถึงตัวขุมพลังฮีโร่นะครับก็จะกลับมาหมดเลยรวมถึงทองด้วยนะครับผมก็ใช้แค่ 20 เม็ดเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวหนึ่งนะครับ 20 เม็ดเท่านั้นเอง โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการปลดฮีโร่นะครับการปลดฮีโร่เนี่ยคือเป็นตัวส่วนหนึ่งที่เราทำให้ เคลียร์คลังของฮีโร่ของเราเนาะแล้วก็ทำให้เราได้เหรียญนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับกดปลดเนี่ยมันจะได้นี่ฮะเหรียญสำหรับเอาไปซื้อของแล้วก็ขุมพลังฮีโร่นะครับเอาไว้สำหรับอัปเกรดนะครับผมก็ส่วนใหญ่ตัวสีเขียวก็ถูกเอามาปลดฮีโร่อยู่แล้วนะครับ โอเคต่อไปนะครับ The Noble Travel นะครับโรงแรมนะครับผมเราก็เข้ามาอันนี้ทุกคนน่าจะต้องแบบอยากเข้ามาทุกครั้งที่มีของอยู่แล้วนะครับก็คือเอาสำหรับอัญเชิญนะครับอัญเชิญฮีโร่ต่างๆนะครับก็10 ครั้งเนี่ยมันจะอัญเชิญแบบถูกกว่านะถ้าเป็นไปได้ก็ เก็บไว้10 ครั้งแล้วค่อยเปิดดีกว่านะครับ โอเคอันนี้นะครับเป็นการอัญเชิญฮีโร่ด้วยหัวใจนะครับก็ถ้ามีเพื่อนเนี่ยแนะนำว่าควรจะ add เพื่อนไว้เต็ม30 คนเลยแล้วก็ส่งหัวใจให้เพื่อนทุกวันนะครับเพื่อเอามาอัญเชิญนะครับ โอเคต่อไปนะครับอันนี้เป็น ตัวที่สำหรับ เรียกฮีโร่แบบเป็นเผ่านะครับมันจะมีความ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับทุกๆ24 ชั่วโมงมันจะเปลี่ยนเผ่าไปเรื่อยๆก็เพื่อเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้เผ่ามากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ของฮีโร่ระดับต่างๆเนี่ยก็เท่าๆกันนะครับ ตามนี้ โอเค ไปดูอันอื่นต่อไป อันอื่นนะครับต่อมาคริสตัลถ่ายทอดพลังครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นฟังก์ชันที่ได้มาอันสุดท้ายนะครับคริสตัลถ่ายทอดพลังเนี่ยเราสามารถที่จะเอามามันจะเลือก5ฮีโร่นะครับที่เลเวลสูงที่สุดนะครับของเรานะครับมาเรียงไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราสามารถเลือกฮีโร่นะครับตัวอื่นนะครับเข้ามาไว้ในนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ ผมเลือกตัวไหนดีเพซอส ทำตัวทำ damage ผมเลือก มีเชล่าแล้วนะครับขอเป็น เนมิสุแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เพซอสดีกว่านะครับเพซอส โอเคเนมิสุเข้ามาจะเห็นว่ามันเป็นเลเวล1นะแต่ว่าเพิ่มมาถึงเลเวล78นะครับก็คือมันจะ ค่าพลังเนี่ยมันจะเท่ากับตัวเลเวลที่น้อยที่สุดนะครับของ5ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ78นะครับตัวที่ได้มาก็คือค่าพลังเลเวล3ตัวนี้ก็จะเท่ากับ78เช่นกันนะครับเป็นระบบหนึ่งที่ทำให้เราไม่ต้อง ลงทุนอัพเลเวลทุกตัวของเรานะครับ อันดับถัดไปนะครับเรามาดูที่วิหารแห่งการปลุกพลังกันนะครับวิหารแห่งการปลุกพลังเนี่ยเอาไว้สำหรับอัพขั้นเลเวลของอัพขั้น tier ของฮีโร่ของคุณนะครับ อย่างที่เห็นนะครับอย่างอันนี้นะครับเป็นระดับหายากใช่ไหมครับถ้า เราเลือกมาแล้วเนี่ยมันจะมีบอกว่ามันต้องการอะไรนะครับอย่างอันนี้ก็คือฮีโร่ชนิดเดียวกันนะครับผมในระดับนี้นะครับ เราก็เลือก2อันตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนเยอะมีฮีโร่ที่หลายๆตัวเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้นะครับปลุกพลังอัตโนมัตินะครับมันจะเลือกฮีโร่ ที่สามารถปลุกพลังได้เนี่ยมาใช้มาใส่ให้ได้เลยนะครับเราก็ติ๊กเลือกได้นะถ้าตัวที่เราไม่ต้องการอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใช้ทั้ง2ตัวเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับกดยืนยัน มันจะกลายเป็นฮีโร่ที่มีขอบเห็นไหมครับมันจะเป็นฮีโร่ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นหายากบวกนะครับเห็นไหมฮะอย่างนี้เลยนะครับก็ฮีโร่หายากบวกเนี่ยจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปนะครับจากที่ปกติเมื่อกี้จะเป็นฮีโร่ ตัวเดียวกันใช่ไหมครับ2ตัวตอนนี้มันจะกลายเป็น ฮีโร่เผ่าเดียวกัน2ตัวนะครับก็คือฮีโร่ที่เป็นหายากบวกนะครับเห็นไหมครับมีขอบนะครับมีขอบตรงนี้นะครับหายากบวก2ตัวตอนนี้ก็คือผมก็มีอยู่นะครับก็คือพวกนี้นะครับมันก็หลังจากตัวนี้เนี่ยมันจะกลายจากหายากบวกมันจะกลายเป็นชั้นยอดนะครับผมโอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเอาเป็น นี่ดีกว่านะครับหายากบวกเป็นซาเวียนะเพราะผมใช้งานตัวนี้นะครับเอาซาเวียเนี่ยเอามาอัพนะครับ โอเคจะเห็นว่าเนี่ยเป็นคนละฮีโร่นะครับแต่ว่า เป็นเผ่าเดียวกันเนาะโอเคปลุกพลังเลย นะจากนี้นะครับจากปลุกพลังจากที่เป็นหายากบวกนะครับมันกลายเป็นชั้นยอดนะครับผมก็ถ้าหลังจากที่อัพ tier ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจากตรงนี้เลเวลสูงสุดมันก็จะเพิ่มด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เพิ่มเนาะต้องเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับโอเคแต่ว่าค่าพลังก็เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมฮะจาก1,500นะครับเป็นเพิ่มมาอีกตั้งพันกว่านะครับแล้วก็ Attack 105ก็เป็น175เลยอย่างนี้นะครับโอเคกดไปเลย ก็จะกลายเป็นชั้นยอดนะครับกลายเป็นขอบม่วงนะครับคราวนี้เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้ผมมีชั้นยอดอยู่ใช่ไหมครับผมก็อัพมาเป็นชั้นยอดบวกนะครับเพิ่มความเก่งเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมฮะจากชั้นยอดนะครับไอตัวนี้เนี่ยเป็นชั้นยอดใช่ไหมเป็นชั้นยอดบวกนะครับจากเลเวลสูงสุดเนี่ย100ก็จะกลายเป็น120เลยนะครับมันก็จะเก่งขึ้นมาอีกนะครับ HP นะครับเพิ่มขึ้นมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ 3,000 เป็น 7,000 นะครับก็ประมาณเกือบ 4,000 เลยนะครับ Attack ก็บวกขึ้นมาอีกตั้ง300นะครับผมไปกันเลย ซาเวียเนี่ยในเลเวล1ถึง161เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวที่เก่งพอสมควรเลยนะครับคือเป็นตัวทำ damage ที่ดีมากๆนะครับในช่วงเลเวลต้นๆถึงกลางเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อครับโอเคครับต่อไปห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ตัวละครของคุณเก่งมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ต้องใช้เพื่อนด้วยเพราะว่าตัวละครของเราเองไม่น่าจะหาตัวละครมาได้ครบทุกตัวนะครับห้องสมุดเนี่ยทำงานยังไงนะครับห้องสมุดก็คือสมมุติว่าเรากดเข้าไปใช่ไหมครับนี่มันจะมีตัวละครนะครับซึ่งเราสามารถเลือกตัวของเพื่อนนะเข้ามาวางไว้ได้นะครับตัวละครในกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดเราใช้สมมติว่าเราวางตัวละครไว้3ตัวมันก็จะเพิ่มค่าพลังเข้ามาตามนี้เลยเห็นไหม HP บวก 1,200 แล้วก็ HP บวกอีก 1% นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทั้งฮีโร่3ตัวเนี่ยเป็นชั้นยอดบวกนะครับตอนนี้ผมเป็นชั้นยอดบวกอยู่2ตัวถ้าตัวนี้เป็นชั้นยอดบวกอีกตัวหนึ่งมันจะเพิ่มทั้ง Attack 150 แล้วก็ Attack 5% ด้วยนะครับฉะนั้นการที่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เรา เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวดูนะไอ้ตัวนี้เนี่ย HP 1,200 HP 1% ใช่ไหมครับพอผมเลือกเป็นฮีโร่บวก ไม่ใช่อันนี้ตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับฮีโร่บวกอยู่แล้วตัวนี้ ปุ๊บ เห็นไหมฮะก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ Attack บวกขึ้นมาอีกนะครับเขาก็จะเพิ่มความเก่งกาจขึ้นมาอีกฉะนั้นจำเป็นมากนะครับที่คนจะต้องมีเพื่อนเอาไว้นะครับ โอเคสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายก็คือกิลนั่นเองกิลเนี่ยก็คือ เราสามารถที่จะเข้ามาซื้อของร้านค้ากิลได้นะครับกับล่าบอสนะครับล่าบอสเป็นทีมซึ่งการที่จะล่าบอสเนี่ยทำให้เราได้ไอเทมดีๆมาใช้นะครับอย่างน้อยก็ได้ทั้งเพชรได้ทั้งพวกเหรียญกิลนะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆที่สามารถที่จะเอามา ย่อยเป็นอัปเกรดตัว อาวุธหรือชุดเกราะของเราได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม AFK ARENA นะครับฟังก์ชันในเมืองนะครับผม ครับผมนี้ก็เป็น ฟังก์ชันทั้งหมดของเมืองแลนด์ฮอลของเรานะครับก็ถ้าผ่านด่านมาจนถึงประมาณด่าน 6 เนี่ยก็น่าจะเปิดฟังก์ชันได้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่อง iCareUphone TV ด้วยนะครับสวัสดีครับ